สวัสดีครับผมต้นพ่อครัวป่านะครับวันนี้ผมจะมาเอาผึ้งนะครับเอาผึ้งไปเลี้ยงอีกหนึ่งรังนะครับพอดีมันอยู่ในโรงเรียนนะครับ มันจะ ต่อยเด็กนะครับ คุณครูก็เลยให้มาเอาไป เลี้ยงที่บ้าน มันอยู่ใน อุปกรณ์กีฬาของเด็กนะครับ อ้าว นี่ครับ เดี๋ยวผมต้อง กางมุ้งก่อนนะครับ กางมุ้งจับใส่กล่องนะครับ ต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ เปิดแล้วครับเอ้ยรุดว่ะไม้รุดว่ะ เจอแล้วครับ
อะไร
ไม้นี่ ไม้คำเลย
เอา
หลายชั้นครับท่านผู้ชมตอนนี้ต้องหานางพญาก่อนนะครับ หานางพญายากจังเลยดูมืด นี่เราก็หานางพญาก่อนนะครับ หานางพญาก่อนนะครับ ไอ้นี่ผึ้งตัวเล็กดี ตอนนี้อยู่นางพญานะครับ เจอนางพญาแล้วครับท่านผู้ชมครับ รังนะครับตัวนะครับเจอนางพญาแล้วครับ นางพญาตัวเล็กอีกแล้วครับ กลัวมันจะพุ่นครับ เปลี่ยนนะครับมาใส่หลอดนี้นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนางพญา จับนางพญาได้นะครับก็จะเอารังนะครับรังอ่อนนะครับ ใส่ให้สักสองสามรังนะครับ ไปเลี้ยงต่อนะครับ รัดนะครับ เอาเส้นโตสักนิดนะครับ รัดประคองนะครับ ประคองไว้ครับ ใส่สองรังเลยก็ได้ครับ ไว้ตรงกลางเลยครับ นะครับนี่อีกสองสองดวงครับ ใส่ตรงกลางครับ นางพญาอยู่นี่นะครับ นางพญาใส่ไปด้วยครับ ใส่ตรงกลางครับ ผมจะใส่ไปหมดเลยครับ ตัวเราจะได้เยอะ มีทั้งหมด สี่ห้าหก หกแผ่นนะครับ มีทั้งหมดหกแผ่นนะครับผมใส่ไปหมดเลยครับ ตอนนี้เอาหลังใส่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรอตัวเข้า
แล้วต้องมไหม ไอ้เนี่ย
เดี๋ยวเปิดมุ้งครับ
อ๋อ เดี๋ยวมันได้กลิ่นนางพญามันตามเข้ามาเอง
ใช่
อ่ะแล้วพอมันเข้าหมด
ปิดฝากลับบ้าน
ปิดฝายกใส่รถ
ใช่
แล้วก็ไปรถกระเทือนฝาเปิด
<laughs>
โลเต็มรถหมด
วันนี้ นางพญาเข้ากล่องเรียบร้อย
ไปก่อนเลยตัวแรกไปละ
นะครับนางพญาถูกขังไว้ เปิด
ขาดลงขาดขาดตัว ออกเลยนะ
รอผึ้งเข้ารัง แล้วนำกลับบ้าน ช่วยจับ ตัวผึ้งไปเข้ารังนะครับ โอ้มันร่วงมาก็โดนเหยียบอย่างเงี้ย ยังเข้าไม่หมดนะครับตอนนี้ ยังไม่ประสบความสำเร็จรอผึ้ง เข้ารังก่อน ไม่ยอมเข้าเลย ครับผมท่านผู้ชมครับรังนี้ก็เป็นรังที่สองนะครับวันนี้ รังแรกก็สำเร็จไปแล้วครับรังที่สองนะครับวันนี้ จะยากสักนิดนึงนะครับ ต้องหาวิธีการก่อนนะครับว่าจะเอายังไงนะครับ ครับผมเดี๋ยวชมกันเลยครับว่าจะเอายังไง วันนี้ขึ้นมาบนห้องนะครับไม่รู้จะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เราจะทำการงัด โอ้โหจาน งัดแผ่นแรก แรกเจอเลยว่าจานเอ้ย
อยู่ป่าหรืออยู่ซอก
อยู่ซอกนี่แหละ แผ่นแรกเจอเลย ไม่ยากไม่ยาก
เราเยอะไปลังนึง โอ้โหเป็นมุมเลย
แต่หานางพญายากเลยเนี่ย
เออเดี๋ยวดูด้วย ไปเลย
ครับผม ตัวผู้เพียบเลยครับ นี่หานางพญายากครับเนี่ย รังนี้เอายากมากเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้ เต็มเลยครับ ผมจะได้นางพญาครับ ได้แล้วครับนางพญา โอ้ เห็นทั้งวันเลยครับวันนี้ หวาน จับนางพญาได้แล้วครับรังนี้ เดี๋ยว ปิดกล่องให้มันเข้านะครับ ครับตอนนี้ทำการปิดรังแล้วครับ นำกลับบ้านแล้วนะครับ โอ้หลุดเมื่อกี้ลืมเลย ทำรังกลับบ้านแล้วครับ เอาแค่นี้แหละครับตัว เดี๋ยวก็ปล่อยไป ตรงนี้ก็ปิดเอากลับบ้านครับ วันนี้ได้มาสองรังนะครับ พอดีไปขอ พ่อคุณศรีอินทราทิตกับพ่อขุนผาเมืองนะครับ ที่เมืองบางขังนะครับ ได้มาสองรังนะครับ วันนี้ วันนี้เพื่อจะนำมาทำการ ศึกษานะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อ พี่น้องประชาชนนะครับ ในการเลี้ยงผึ้งผมก็เลยไป ไปจับมาจากเมืองบางขังนะครับ สองรังนะครับ พ่อคุณศรีอินทราทิตกับพ่อผาคุณผาเมืองให้มาในวันนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ นำสองรังมาตั้งแล้วนะครับ ตั้งที่บ้านแล้วนะครับ อันนี้รังแรกที่ จับได้นะครับที่ไปจับ ครับ ก็ ตัวกำลังบินเต็มเลยครับ มาวาง รังแรก ที่จับนะครับแล้วก็ รังที่สอง รังแรก รังที่สองนะครับ ที่จับมาไว้วันในวันนี้ นะครับ ตั้งเหมือนกันแต่ ที่ตั้งยังไม่ทันใส่ น้ำมันนะครับรีบ ยังไม่ทันทำเสร็จก็ตั้งก่อนนะครับวันนี้ ตัวเยอะเลยครับรังนี้ รังที่สองที่เอานะครับ ตัวจะเยอะมาก นะครับ ทั้งหมดในสวนผมตอนนี้มีทั้งหมดสี่รังแล้วนะครับ วันนี้ได้สองรังนะครับแล้วก็ เมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นได้หนึ่งรัง แล้วเมื่อสองวันก่อน มีเพื่อนบ้านให้นะครับ ผมไปจับมาตอนกลางคืนนะครับ นี่ยังเป็น กล่องที่มันอยู่ที่บ้านเขานะครับเขาให้ยืมกล่องมาก่อนนะครับกล่องเครื่องมือโบราณนะครับ มีผึ้ง ยกมาวางที่บ้านเลยครับเดี๋ยว ประมาณสักปลายเดือนพฤษภาผมจะเปลี่ยนมาลงกล่องมาตรฐานนะครับ ตอนนี้ก็คือ ยังเป็นกล่องของเขาอยู่ยืมเข้ามานะครับ ทั้งหมดผมได้สี่รังนะครับ ตอนนี้ นี่รังที่สองที่เอามานะครับ อันนี้รังแรกนะครับ ที่นางพญาตายนะครับ ประมาณอยู่สองอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ แต่ว่านางพญาเขาออกมาแล้วนะครับ ก็ผึ้งก็เข้าออกปกตินะครับ นางพญาเขาเกิดมาแล้ว อยู่ได้เหมือนเดิมนะครับ นางพญาเขา ตอนนี้บ้านผมก็มีทั้งหมดสี่รังแล้วนะครับ ครับผมท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับ ผมได้ไปนำผึ้งมาได้สองรังนะครับ รวมกับของเก่านะครับ อีกสองรัง ตอนนี้ก็มีทั้งหมดสี่รังนะครับ บ้านผมนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าจับผึ้งมาทั้งวันเลยเหนื่อยมากเลยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมต้นพ่อครัวหัวป่านะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้เตือนชมคลิปดีๆนะครับ ผมวันนี้ผมขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ